ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนง มั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พ้นพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิด สาธุ ครับก็เล่าถึงเรื่องนะ การทำบุญกฐินกันทุกวันนี้ก็เนี่ย เริ่มแล้วนะ กฐินสามัคคี วัดไหนไม่มีกฐินก็รู้สึกว่างาน จะก่อยหน่อยปีทั้งปีนะพระคุณเจ้าเนี่ยแต่ละวัดเนี่ยเขาก็รอกฐินกันเนี่ย รอเงินรอได้จากการที่ญาติโยมเพราะกฐินเป็นบุญใหญ่ สร้างกุศลกันอะไรต่ออะไรกัน วัดวาอารามจะมี เรียกว่าจะมี อะไรอ่ะ จะมีเงินนั่นแหละนะเข้าวัดก็งานกฐินนี่แหละนะครับ อย่างวัดบางหลวงหัวป่าร้างนะผมได้ไป ทอดกฐินมาโอ้ยคน ศรัทธากันมากมายเนืองแน่นนะ เต็มวัดวาอาราม เยอะนะหลายพันคนนะ ไปร่วมงานการกุศลกัน นะครับเพราะว่า ทางวัดจัดให้มีโรงทาน แล้วก็ยังมีนะ อาหารหวานข้าวเยอะแยะนะของกินมากมาย ตามที่ ได้ ไปร่วมงานมาครับ มีความสุขมากนะ เห็นแล้วก็ได้ ยอดก็ประมาณ20 กว่าล้านเนี่ย ก็คงจะ ไปเดินดูรอบวัดก็เห็นสมเด็จพุทธจารย์โตก็ เพิ่งจะขึ้นฐานเขาบอกรอเงินก้อนนี้ก่อนแหละนะ รอเงินที่จะได้เนี่ย นะครับ ได้เงินก้อนนี้แหละ พุทธจารย์โต คงจะขยับฐานขึ้นเป็นองค์เป็นรูปเป็นร่างนะ เพราะว่าส่วนพระอุโบสถเนี่ยนะ ก็ประมาณ 40% นะ ที่ผมเห็นอยู่ในโลกตาเนี่ยนึกภาพดู หอกองหอระฆังก็อยู่ระดับเดียวกันสะพานก็อยู่ระดับเดียวกัน สะพานข้ามคลองนะ เป็นวัด บางหลวงหัวป่าร้างสาขาวัดระฆังสอง ถามว่าทำไมผมถึงพูดแต่วัดนี้ เพราะว่าวัดเขามาสร้างใหม่นะ เป็นสาขาของวัดระฆัง ที่องค์ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะ เขามาสร้างที่นี่เลยนะโดยเฉพาะ นะ หน้าตักกว้าง17 เมตรสูง25 เมตร เนี่ยพรสงฆ์ก็ไปดูเดินรอบวัดมาแหละเขาทำใหม่หมดที่กำแพงถมที่ดินหมดไปต้อง 30-40 ล้าน นะเห็นเขาประกาศโครมว่าวัด คงใช้เงินเป็นร้อยล้านนะกว่าจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่าง กุฏิเพิ่งจะได้2 หลังใหญ่ๆจะสร้างตรงหลายหลังนะแล้วก็โบสถ์ก็ยัง ได้เสีย 30-40% ศาลาก็ของมันแพงหมดเลยนะอิฐหินปูนทรายเหล็กอะไรเนี่ยนะ และค่าช่างค่าแล้วโอ้ยนะไม่ต้องห่วง ใครทำได้ก็ถือว่าเป็นผู้วิเศษนะ ทำคนเดียวก็คงจะไม่ได้หรอก ต้องร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ คนละเล็กคนละน้อยแหละนะ อนุโมทนาบุญกัน พระองค์แรกผ่านไปแล้วนะครับ พระองค์ที่สองลงมาแล้วนะครับ วันนี้ชมพระสวยๆกันนะครับตาม แบบฉบับของพรสงฆ์ นะ 0860183726 ชอบไป ชอบองค์ไหนก็ นะครับเอาใส่ ไว้ในคอสักองค์ ด้วยบารมีของสมเด็จพุทธจารย์โตแหละนะคนถึงได้แห่กันลำไหล แห่กันล้นหลาม สู่ยังวัด บางหลวงหัวป่าร้างอยู่ตรงข้างคลองเปรม นะอยู่ตรงข้างอยู่คลองเปรมเลย คลองเปรมประชากรเคยไปวัดพอยใครเคยไป วัดเปรมนะห่างเลยไปสัก 200-300 เมตรก็เจอแล้วนะ วัดบางหลวงหัวป่าร้าง บางคนก็บอกไอ้กุฏิอย่างก็เขาทำเป็นแบบทำอย่างดีนะเขาทำแบบสวยงามเลยนะ น่าอยู่ เจ้าของที่ก็มาสร้างก็ประทับใจนะ เราไม่เห็นเราก็ประทับใจก็สร้างอย่างดี เนี่ยสมัยนี้วัดวารามก็ทำกันสวยงาม วัดดีก็เป็นวัด สาขาวัดระฆังนะ พอสงก็ได้นี่แหละพอไปชมก็ได้ตังพกก็เขาไปหน่อยนึงนะ เงินน้อยนะก็พกไปจากที่เพื่อนๆพี่ๆร่วมโมทนาบุญนั่นแหละนะ ก็ได้ไป ร่วมงานกับเขา ก็เขียนไปหน้าซองไป สมเด็จโตนะหอกอง หอระฆัง นะ ทำแล้วก็อะไร สมเด็จโตหอกองหอระฆังแล้วก็ กุฏิสงฆ์ตะพาน ทำหมดอะแล้วก็โบสถ์นะ ถือว่าทำร่วมกับเขาหมดทุกอย่าง แล้วแต่เขาจะทำอะไรเราก็ได้อานิสงส์ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่า เราตั้งใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะสำหรับเพื่อนที่ฝากกระตุ้งกระตังไป สำหรับคนที่ฟังรายการดูทางรายการผมแล้วก็ยังไปออก ไปร่วมเขาก็โทรมาเหมือนกันนะผมไม่เห็นพี่พรสงฆ์ โอ้โหคนมันเยอะนะต่างคนต่างผมนั่งอยู่ร้านหอยทอดพอดีร้านหอยทอด พวกเขาก็ไปทำ เนี่ยไปทำหมดไป 20,000 มั้งหอยทอด เขาก็ทำแจก 500-600 ชามเนี่ย ไปนั่งอยู่นั่นแหละ กินกับเขาด้วยโอ้โหมันเดิมรู้จะหลบไปไหนนะ เสื้อเขาจะเขียนว่าอะไรวัดระฆัง8เสื้อเขาก็มีใครเช่าใครอะไรได้หมดนะทางวัดเขา จัดให้นะสาขา วัดระฆัง8เนี่ยก็ดีนะครับพระช่วยกันสร้างวัดวาอาราม มีพระสมเด็จพระผู้หลักผู้ใหญ่ มากมายนะมาเจ้าคณะจังหวัด นะ ปทุมธานีเจ้าคณะสงฆ์จากกรุงเทพใหญ่โตเดินทางมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ถือว่า สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวต่อยฮะ ชาวต่างชาติ ขนาดขึ้นแค่ โครงสร้างนะคนยังไปถ่ายรูปกันปั๊บปั๊บเลยนะ ถ่ายรูปกันดูกันเขาคงจะร่วมทำบุญแล้วเขาก็คงจะถ่ายรูป ไว้อะนะ ใครทำร่วมทำบุญก็ถ่ายรูป นี่มาแล้วนะมาร่วมทำบุญ ยอดเงินถึงได้มโหฬารเหลือเกินนะ ไม่ใช่น้อยนะ ตก20 ล้านเนี่ยแต่ยังไม่นิ่งนะ แต่ผมรู้มาแล้วว่า20 ล้านนี่23 24 ล้านนะมั้งนะครับ ถือว่า เป็นปรากฏการณ์ใหม่ก็บอกว่าแหละเจ้าภาพใหญ่นะที่เขาทำนะคนเดียวว่า15 ล้าน17 ล้านเนี้ย เขาตั้งใจคนมีตังค์นะ เป็นระดับด็อกเตอร์เขาพาคุณแม่เขามานะ เขารวยจากไหนมาเขาก็ไม่บอกแล้ว แต่เขามาสร้าง โอ้โห ทำใหญ่โต โลโหระฐาน ทำแบบ งดงามเลยนะครับ 0860183726 เขาบอกนี่จะ ก้อนนี้แหละชุดนี้แหละจะลงพุทธจารย์โตละดังนั้นตอนนั้นไปลงโบสถ์ลงหอกองหอระฆังลงสะพานลงกำแพงลงที่ดิน ก้อนนี้นะจะลงพุทธจารย์โตเอาเราก็โมทนากับเขาด้วยสาธุสาธุสาธุ3 ครั้ง ถึงในที่สุดแล้วเนี่ยผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดระฆังก็บอกว่าจะสร้างพร้อมกันไปทั้งหมดเลยนะ คุณโยมนะ สร้างพร้อมกันไปเรื่อยๆนะจะได้เสร็จได้ไล่กัน ไม่ได้เสร็จปีเดียวหรอกนะ 3 ปี 5 ปีอะไรกูว่านะ พุทธจารย์โตเราไม่ต้องกลัวเมื่อไหร่ก็ได้นะ คนแห่ไปเที่ยวอยู่แล้วของดีนะครับ ใครก็ชอบผมยังชอบเลยนะ ขนาดพระใหม่ๆเขาทางวัดเขาออกโอ้แย่งกัน เข้าแถวกันต้องสองหอต้อง100 คนมั้ง แย่งกันเข้าหอมีปั๊มมี ผ้าผูกมือมาใครจะเข้าใครจะออกมา โอ้โหไม่ได้พรสงฆ์ไปทำบุญกับเขาหรอกถึงได้ก่อนเขา ได้ก่อนก็เดินมาพวกก็ขอซื้อผมบอกไม่ได้หรอกครับเขาให้ไปที่ระลึกเอา ผมก็เก็บไว้เนี่ย มาเปิดดูก็เขียนว่าวัดระฆัง8สมเด็จวัดระฆัง8เนี่ยของดีนะเราก็ได้ไป เก็บไว้ไปที่ระลึกทำบุญ ปีละครั้งปีที่แล้วก็ได้มาเนี่ยก็ได้ปีละครั้งละครั้ง นี่แหละได้ของ ที่ เก็บไว้นะไม่ได้ไปแจกใครหรอกได้มาชิ้นสองชิ้นนะ ขนาดเป็นพระใหม่ยังแย่งขนาดนี้นี่เรานี่ได้ของ ที่ชุด ชมของพรสงฆ์เนี่ยนะโอ้ ได้ชุดนี้ไปไม่ต้องกลัวได้นะที่พรสงฆ์ถ่ายทำอยู่นี่นะ บารมีสมเด็จวัดระฆังเลยกันแล้วกันนะ ถามว่าถึงยุคไหมไม่ต้องกลัวนะฮะ แต่ไม่ได้เป็นยุคที่เขาหากันองค์ละ10 ล้าน20 ล้านแน่นอน นะ อันนี้ราคา นะ แต่ถามสมเด็จโตปลุกเสกไหมแหมไม่ต้องห่วงเนี่ยแน่นอนเลย นะครับแต่ราคาที่เขาตั้งกัน5 ล้าน10 ล้าน มีเซียนพระใหญ่ดังมานะ กายาได้พี่ต้อยเมืองนงตะอังอะไรนะเมืองชนอะไรเยอะแยะไปหมดแหละนะเซียนดังๆก็เลยมากัน ล้นหลามว่าเต็มวัดระฆังเลยวัดระฆังวัดบางลงภูป่าร้างเลยนะครับเนี่ย เขาก็ไม่มีอะไรเขามาทำบุญนะ คนละ200,000 300,000 500,000อะไรก็แล้วแต่นะ แต่พอสงฆ์ก็ มีน้อยเราก็ทำน้อยนะเราตั้งใจที่เล่าให้ฟังเหตุการณ์ในวัดวันนั้นวัดระฆังนะ วันที่ผ่านมาวันที่31นั่นเนี่ย เขาทำบุญกัน อย่างโมโหราตการตาเลยนะครับ ขนาด ชื่อเสียงท่านนั้นเรียงนามท่านนั้นนะไม่ธรรมดานะ สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยดังไปกระชอนนะ อันนี้ที่พรสงฆ์ถ่ายขอบคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ทำบุญกับผมมา เยอะพอสมควรเลยนะ พี่สมนึกเลยนะ เป็นผู้ใหญ่ที่บอกว่าเอ้ยพี่น้องพรสงฆ์พี่ยังอยู่กำแพงเพชรอยู่เลยยังไม่ได้กลับ ไม่กลับไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าผมก็นั่นแหละ ได้ นะไปโมทนาบุญแล้วนะที่ฝากตรงฝากตังไว้นะหลายๆคนนะ พี่มณะ อยู่รังสิตเนี่ยไม่รู้ไม่ได้คุยกันเลยเดี๋ยวก็คงจะมาหรอกนะ ก็ไปร่วมโมทนาบุญมาแล้วนะ พี่บวร วันนั้นก็มาแล้วก็นะ ร่วมโมทนาบุญได้ตังไปผมก็ใส่ซองไว้แยกไว้ ไป ถวาย นะเขายังว่าเลยว่าไปยังกับ แต่งตัวยังกับยาจกถวายเงินต้องเยอะ <laughs> สอหอหัวล่อเลย <laughs> ไอ้มันมีกับเด็กวัดอยู่แถวๆนั้นหรอพี่คนนี้ก็ขอดูซองโอ้โหมีเงินต้องเกือบแสนหลายหลายหมื่นเกือบแสน โอ้ จะถวายให้พระเนี่ยแหละสร้างวัดนี่แหละสร้างสมเด็จสร้างอะไรบารมี สหอบอกว่านี่มังนี่มังนี่เดินผ่านเข้าไปแล้วคนมองไอ้คนนี้มันทำไมเข้าไปได้วะคนอื่นเข้าไม่ได้ อ๋อก็ดูซองดูเงินแล้วอ้าว พาไปหา นะพระครู ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังเขารับซองเขาก็หยิบพระมาให้เราเขาก็พาเราเดินออกมาเนี่ย คนนี้ก็ถามพี่ผมจองพระเอามาให้ผมราคาเท่าไหร่ผมกลัวเฮ้ยไม่ได้หรอกวะเขาให้มาวะ <laughs> ใครก็แย่งกันที่ สนุกสนาน แต่พรสงฆ์ได้มาก่อนแล้วกลับว่า ยอดที่ผมเขาบอกประกาศไว้23 ล้านตอนนั้นนะ ผมยังไม่ได้โทรไปถาม เจ้าวาด เขาเลยว่าได้จริงๆมันได้เท่าไหร่นะ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังเนี่ยเดี๋ยวต้องโทรไปถามท่าน อ้าวขอบคุณมากนะครับ พี่มณะนะพี่บวรพี่วุฒิ มะนาวนะ ก็พวกเราทั้งนั้นนะวันนั้นเอาแกมาที่บ้านเลยก็บอกโอนตังเข้าบัญชีผม 2,000 นะไปต่อยอดวันละ <laughs> ไปต่อยอดสมเด็จโต ไม่มีปัญหาจัดไปนะ เดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆอันนี้ครับ อันนี้อะไรเดี๋ยวก็ปีใหม่คงจะได้ปีใหม่ มันจะได้อีกสักก้อนหนึ่งเดี๋ยวไปเรื่อยๆเราสร้างเล่าเรื่อยอะ ไปวัดเรื่อยอะวัดอยู่แค่หลังบ้านผมเดินห่างกิโลครึ่งเอง ผมขี้เกียจขี่จักรยานไปพวกเงินไปเยอะๆ เดี๋ยวเพื่อนมันรู้แก้วมันจะทุบกระบาลเอา ก็เลยไปแท็กซี่ป้อไปเลยนั่ง ไปถึงวัด แท็กซี่งงเลย เอา ทำบุญกับเขาเสร็จนะหน้าวัดพอยต์เลยนะ วันนั้นผมก็ไปวัดพอยต์มา ของคุณปัญญา นะก็เลยเนี่ยแหละครับเล่าให้ฟังนะ ศักดิ์สิทธิ์มากสมเด็จพุทธจารย์โต นะผมเนี่ยเอาพระขึ้นมาถ่ายทำเนี่ยพระชุดนี้เนี่ย แบ่งปันให้ทุกคนนะที่ชมรายการพระพรสงฆ์นะครับ ราคาก็ 0860183726 ท่านต้องโทรมาถามผมนะ องค์นี้ราคายังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ ผมก็จะตอบให้นะ บูชาได้ก็เอาไปนะ หมดแล้วหมดเลยนะที่ถ่ายทำไว้เนี่ยดูว่าองค์นั้นองค์นี้องค์นั้นจอง รับรองได้นะ ไม่ได้รับแล้วมาได้แล้วนะครับเขาเอาไปแล้วนะ คนเขาจองไปเยอะ พี่เสน่ห์นู่นนะนครราชสีมานะเอาไปเยอะ พี่ สมนึก นู่นนะนนทบุรีเศรษฐีใหญ่ใจบุญนุ่นท่านอยู่กำแพงเพชรนะภรรยาท่านยังแขวนเลยนะแขวนมี เหรียญรัชกาลที่5ทองสำริดอยู่ข้างหลังหนึ่งและลูกๆอีกนะ นี่แล้วก็มี พี่บวรก็ไปให้ นะลูกๆหลานๆพี่ใหญ่ พี่มณะนะระดับราชการใหญ่ๆทั้งนั้นแหละนะ ที่มาเอาไปเนี่ย คนสงฆ์ก็จัดให้เขาเนี่ยเดี๋ยวจะไปช็อตล็อตใหญ่อีกล็อตหนึ่งอีกเนี่ย ไม่ใช่ยามานะว่าเป็นล็อตขอโทษ ชุดใหญ่อีกสักชุดหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวจะไปให้ใครอะ ไปให้ พวกระดับราชการ ระดับอธิบดีระดับโอ้เยอะแยะนะท่านบอกมาว่าเดี๋ยวจะต้องไปให้เขา พี่น้องพรสงฆ์จัดดีๆให้พี่หน่อย ผมก็ไม่มีปัญหาพอได้กันนะมาเลยเอาราคา อะไรมากมายอยากจะให้พระกระชอนก็บอกอันเนี้ย ไปทุกจังหวัดแล้วพระพรสงฆ์เนี่ยตอนนี้เริ่มดังแล้ว ไอ้เราก็ดีใจนะ ทีแรกก็ตั้งใจจะถ่ายเพื่ออะไรล่ะ เอาเงินไปเป็นค่าอาหารสุนัขจรจัด โอ้โหถามเรื่องหมานี่ไม่ต้องถามอะไรมากนะไม่พูดมากนะเยอะแยะนะ600-700 ตัวแหละใช้ข้าววันละถังนะ วันหลังก็ขออนุญาตถ่ายทำให้ดูสักทีนะ ถ่ายเป็นวิดีโอเลยกำลังเลี้ยงหมามั่งคุกข้าวหมามั่งอะไรแล้วก็ให้ท่านได้ชมกัน นะแล้วก็ อนุญาตนะถ่ายทำมาให้พวกเราดู แต่คนที่มาบ้านผมเนี่ยเขาเห็นแล้วนะพี่เสน่ห์ พี่ บวร พี่วุฒิมะนาว พี่มณะพี่ เอาอาหารมาให้อีกต่างหากนะ รู้เป็นไงบ้างพี่มณะนะสุขภาพแข็งแรงดีไหมเนาะ พวกเรา รักกันเสมอนะ เอาตังมาให้สร้างกุฏิสร้างอะไรผมทำให้หมดแล้วนะ ผมได้ไปผมทำไปส่วนหนึ่งนะพี่นะ ท่านสบายใจได้เงินของท่านอยู่ในวัดบางหลวงหัวป่านั่นแหละ ก็พอสมควรนะ แต่ถามว่า เราไม่ได้ทำมากนะเราทำทีละ 20,000 30,000 50,000 ก็แล้วแต่นะอยู่ที่จังหวะโอกาสนะ ทำพอดีพอดีไงนะ เราไม่ใช่เขาสร้างไปเรื่อยเนี่ยเขาไม่ได้สร้างวันเดียว ก็สร้างเป็นปีอ่ะ เห็นนี่บอกหลายปีอยู่นะ ก็โหข้าวของมันแพงนะยิ่งสร้างไปก็ยิ่งแพงมากเข้าไปนะ ก็ยังไงนะก็ต้องทำเนี่ยนะ เราเป็นอยู่ในนี่แหละนะครับ เช้ามาก็อย่าลืมนะทำบุญตักบาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยนะ ไอ้ที่ผมที่พูดวัด เราก็ทำบุญวัดใกล้ๆบ้านเรานะสมเด็จ นี่ที่พูดถึงสมเด็จโตนะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะพระหน้าบ้าน เนี่ย ใครที่ชมรายการผมก็ต้องขอบคุณเขาหน่อยเพราะว่าเขาทำบุญมากับผมที่ท่านไปทำที่วัดเลยก็แล้วแต่นะตัวท่านเองนะ ไปเถอะนะไปเห็นดูวัด เขาก็มีคนโทรมาผมไม่เห็นพี่พรสงฆ์อยู่ตรงไหนปะโท ท่านนั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ คนตั้งแต่ของ3ของ4โทรมา จะรู้ตัวพรสงฆ์เป็นยังไงไง ก็ปะโท พี่พรสงฆ์อยู่ตรงไหนก็พี่พรสงฆ์ก็อยู่ตรงนั้นละว่านั่งอยู่ร้านหอยทอดเว้ยจะเดินไปไหนก็มี คนมากระทักอยู่นะ เอาทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนสักใครให้ร่ำให้รวย นะลอตเตอรี่ออกมาเมื่อวานเป็นไงกันล่ะนะ ผมถูกกันมั่งเลขนี้เลขดีนะยังไงมาช่วยพรสงฆ์ เลี้ยงหมากันบ้างนะ ทำบุญกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากนะครับน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะเป็นเพื่อนกันมาตลอด 2,000 กว่าคนแหละติดตามนะ ก็ มองเห็นสิ่งดีๆแล้วเนี่ยนะ เนี่ยพระที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะ ไม่ต้องบอกเลยนะว่ามาจากไหน อะไรยังไงนะ รับรองได้นะ สมเด็จพุทธจารย์โตอธิษฐานจิตทุกองค์นะ โชคดีมีความสุขนะครับ ร่ำรวยนะครับมีเงินใช้นะ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะเป็นที่รักของคนทั่วไปนะครับ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ สิ่งดีๆแบ่งปันกันอย่าลืมทำบุญกันนะตื่นเช้ามา อย่าลืมทอดกฐินกันใกล้บ้านท่านหลังบ้านท่านนั่นแหละนะพระอยู่ตรงไหนวัดอยู่ตรงไหนทำไปเถอะตรงนั้นดีมากๆนะ แล้วก็เรา มีงานมีการกันนิมนต์พระได้คล่องนะไปวัดนู้นวัดนี้แต่บางวัดเขาก็จัดกันแข่งกัน ไม่ได้แข่งนะเขาจัดเพื่อดึงดูดประชาชนเข้าวัดนะ โชคดีมีเงินใช้นะครับ ยังไงยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะรายการพรสงฆ์นะครับ ชอบใจตรงไหนอะไรก็โทรมาถามได้ วันนี้ถ่ายหมดเลยนะถ่ายเยอะถ่ายไปให้หมดเวลา นะครับพระสวยๆทั้งนั้นนะท่านได้ไปสักองค์หนึ่งประดับบารมีนะครับ ไม่แพงหรอกครับนะช่วยกันถ้าหลายองค์ก็ถูกหน่อยนะ คนบางคนผมซื้อไป2องค์ผมแถมองค์ยังมีเลยนะ แถมให้ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะให้ด้วยความเสน่หาเพราะเขายังช่วยเหลือเรามาตลอดนะ เราก็ต้องช่วยเขาบ้าง มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ